ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ เส้นทางธุรกิจเงินล้าน กับบริษัทมิลเลียมเวย์ บริษัทมิลเลียมเวย์ได้จดทะเบียนการค้าเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2552 โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่อาคารเสริมทรัพย์ชั้น 6 ถนนรัชดาภิเษก แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพ ซึ่งมีคณะผู้บริหารดังต่อไปนี้ คุณชัยวัฒน์ โพดีบุตรสกุล เป็นประธานกรรมการบริษัท คุณอมร ภูริสิริ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด คุณพิพัฒน์ เรืองเดช เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ และคุณทองมา บุญรอด เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ ซึ่งมีนโยบายดังต่อไปนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพในราคายุติธรรม 2. เพื่อสนับสนุนให้ทุกท่านมีรายได้เสริมหลังเลิกงานหรือวันหยุด 3. เพื่อลดปัญหาการว่างงานของสังคม 4. เพื่อกระจายรายได้สู่สังคม บริษัทมิลเลียมเวย์ดำเนินธุรกิจด้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์การเกษตร ผลิตภัณฑ์ความงาม และผลิตภัณฑ์ทั่วๆไป ซึ่งมีสินค้าตัวอย่างดังต่อไปนี้ เครื่องดื่มสมุนไพรพลูคาวและมะรุมมิลเลียนเฮิร์บ เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เบาหวาน ภูมิแพ้ ริดสีดวง มะเร็ง สะเก็ดเงิน เป็นต้น ดีมซีเค